วันที่ 30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ได้เดินทางมายังกรุงเทพมหานคร ในฐานะสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทย เพื่อทำการเลือกตั้งบอร์ดคณะกรรมการบริหารการกีฬาแห่งประเทศไทย ขอแสดงความยินดีด้วยกับดร.ชาญชัย ที่สมาชิกไว้วางใจให้ไปทำหน้าที่ในบอร์ดการกีฬาครั้งหนึ่ง หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการที่ท่านได้รับเลือกให้ไปทำหน้าที่คงรักษาผลประโยชน์และที่สำคัญได้ทำหน้าที่เพื่อวงการกีฬาของประเทศไทย ผมหวังเช่นนั้นด้วยความขอบคุณจากผมสันติภาพอินทรพัฒน์และเชื่อมั่นว่าคนวงการกีฬาเราไม่ทิ้งกันขอให้ทุกท่านโชคดีครับ